ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองลำพูน เป็นศูนย์กลางในการสร้างการเรียนรู้และขยายผล การสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยร่วมกับศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนระดับอำเภอ ขับเคลื่อนกิจกรรมจนเกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ยึดหลักเป็นครัวของชุมชนที่ปลอดภัย พึ่งพาตนเอง แบ่งปัน เกื้อกูล เหลือขาย สร้างรายได้ อยู่รอด พอเพียง ยั่งยืน ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน มีกระบวนการสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการขับเคลื่อนศูนย์ โดยทีมผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนได้รวมตัวกันจากความสมัครใจ ผู้นำมีหัวใจแห่งความเสียสละ มีภาวะผู้นำ ได้รับการยอมรับ และสามารถถ่ายทอดได้ มีบทบาทเป็นผู้นำต้องทำก่อน เป็นแบบอย่างและทำอย่างต่อเนื่อง สร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมของสมาชิก ให้คำปรึกษา แนะนำ ปรับทัศนคติการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ แบ่งปัน เอื้ออาทร เกื้อกูล แสวงหาภาคีเครือข่าย และขยายผลการดำเนินงานในทุกระดับ ซึ่งได้หล่อหลอมผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนทุกท่าน ด้วยการมีศูนย์รวมใจร่วมกันคือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันผ่านกระบวนการฝึกอบรม สร้างความเข้าใจ สร้างการรับรู้ และติดต่อประสานงานกันอย่างต่อเนื่อง การสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการสร้างความมั่นคงทางอาหารตั้งแต่ระดับครัวเรือน เพื่อให้ครัวเรือนมีอาหารปลอดภัยไว้บริโภค เหลือก็แบ่งปัน ขาย สร้างรายได้ ส่งเสริมให้เครือข่ายผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนในระดับอำเภอ จัดตั้งศูนย์แบ่งปัน แปลงผักรวม ธนาคารเมล็ดพันธุ์ ในพื้นที่สาธารณประโยชน์ ขับเคลื่อนกิจกรรมเป็นเครือข่ายในรูปแบบบวร ได้แก่ โคกหนองนาในโรงเรียน ดำเนินการณโรงเรียนวัดสันป่าสัก ตำบลป่าสัก อำเภอเมืองลำพูน โดยร่วมกับคณะครู ผู้นำชุมชน และนักเรียน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน วางแผนจัดทำแหล่งเรียนรู้ สู่ความยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็น Space Maker โคกหนองนาโมเดล สร้างแหล่งอาหารให้กับนักเรียนและชุมชน คลังอาหารชุมชนตำบลทากาศ อำเภอแม่ทา ดำเนินการในพื้นที่สาธารณประโยชน์ของวัดและหมู่บ้าน กิจกรรมประกอบด้วย คลังอาหารชุมชน ตลาดนัดสีเขียว ตลาดนัดบุญแบ่งปัน สวนพอเพียง ดำเนินการณบ้านไร่น้อย หมู่ที่ เจ็ด ตำบลม่วงน้อย อำเภอป่าซาง โดยใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ในหมู่บ้านไร่น้อย เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ปลูกพืชผักสวนครัว เป็นที่ว่างสร้างอาหารให้กับคนในชุมชน แปลงผักรวมตำบลบ้านธิ โดยร่วมกันทำแปลงผักรวมสร้างความมั่นคงทางอาหาร แบ่งปันผลผลิตให้กับชุมชน กลุ่มเปราะบาง ผู้ด้อยโอกาส ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ระดับครัวเรือน มีถังขยะเปียกรักโลก สอดคล้องกับนโยบายจังหวัดสะอาด มีถังขยะเปียก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการจัดตั้งธนาคารขยะ มีพื้นที่สีเขียว ถนนกินได้ มีการบริการจัดการขยะอย่างยั่งยืน โดยมีพื้นที่ของผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ที่ได้รับรางวัลชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ตำบลป่าสัก ตำบลม่วงน้อย เป็นพื้นที่ต้นแบบในการบริหารจัดการขยะที่เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม การสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม มีการช่วยเหลือแบ่งปัน เกื้อกูล เพิ่มพูนความสุขแก่กลุ่มเปราะบางและด้อยโอกาส สร้างองค์ความรู้ ทักษะอาชีพให้กับเด็กเยาวชนและประชาชน การมอบสิ่งของช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง และผู้ด้อยโอกาส หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยศูนย์แบ่งปัน ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน มีแผนยกระดับและพัฒนาศูนย์ให้เป็นศูนย์แบ่งปัน สร้างสุขให้ชุมชน พัฒนา ส่งเสริมผู้นำรุ่นใหม่ให้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมของศูนย์ เป็นศูนย์บริการองค์ความรู้ครบวงจร มีการจัดการความรู้ และสื่อสารประชาสัมพันธ์กิจกรรมของศูนย์ในทุกช่องทาง จากการขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน จนเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม เกิดจากหัวใจแห่งการเสียสละของผู้นำ ผู้นำต้องทำก่อน การมีสถาบันชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เป็นศูนย์รวมใจ มีความสามัคคี มีพลังแห่งความร่วมมือ ต้องการให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี อีกทั้งผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน มีองค์ความรู้ที่หลากหลาย สามารถนำไปถ่ายทอด ต่อยอด และขยายผลได้ เหล่านี้เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความต่อเนื่องของศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน ซึ่งศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ที่จะเป็นศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ และให้บริการครบวงจร ภายใต้โครงการ เสริมพลังฐานเรียนรู้ มุ่งสู่วิถีพอเพียง ซึ่งจะก่อให้เกิดการยกระดับ และพัฒนาศูนย์ พัฒนาฐานเรียนรู้ เป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุกรรมพืชพื้นถิ่น และจะขยายผลแบ่งปันองค์ความรู้พันธุ์พืช ให้กับศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนระดับอำเภอ ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน มีความเชื่อมั่นว่า การยกระดับการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยองค์ความรู้ และหัวใจแห่งการเสียสละ สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างสุขให้กับประชาชนในจังหวัดลำพูน ให้เป็นเมืองแห่งความสุข บนความพอเพียงได้อย่างยั่งยืนสืบไป